สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสุผู้สุคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่สกลคนบ้านขมิ้นนะครับพี่น้อง พบกันวันนี้วันจันทร์ที่ 4 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะพี่น้องเด้อ ขณะนี้เวลาเที่ยงกว่าๆ ครับพี่น้องครับ ออกมารายงานสถานการณ์ความเคลื่อนไหว อยู่บ้านบอสโจ อยู่โดมนะครับเด้อ โดมซ้อมครับ บ้านบอสโจครับ อาณาจักรสาวน้อยครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถังขยะเจ็ดถัง มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิมาเทพื้นหลังบ้านบอสโจครับพี่น้องครับ เพิ่นสิปูกระเบื้องอะนะ เป็นจั่งใดจะติดตามมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ตามมาครับ แล้วก็มื้อนี้สิได้ยินข่าวว่าสิมาเฮ็ดหลังคาพร้อมครับ จะอัปเดตทีละน้อยทีละน้อยให้เบิ่งครับพี่น้อง ตามมาครับ ตามมา มื้อนี้ออกมาสายครับ เพราะว่าซักผ้ามื้อนี้ครับ บ่ได้ซักมากองสามกองบักใหญ่ครับ ซักตั้งแต่ 6 โมงเช้า หากันแล้วก็ออกมาไปกินข้าวกับแม่สุภาพก็ออกมานี่นะครับพี่น้อง โอ้ เทแล้วพี่น้อง เทแล้ว เทแล้ว มื้ออื่นสิได้ปูกระเบื้องแล้วซั่น วางซั่นพี่น้องครับ คือแล้ว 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 คือแล้วครับ เอาท่าแล้วครับพี่น้อง อลังการงานสร้าง นำทีมงานโดยยกสด หลังจากที่หมานนะครับพี่น้อง บอสโจเหมาก๋วยเตี๋ยวไป เมื่อวานนี่ก็ฝนตก พื้นมันเทบ่ได้ มื้อนี้พื้นจากแห้งเกือบจมมาเนี่ยครับพี่น้อง เทได้แล้วครับ เฮ็ดหยังนะครับป๋ามื้อนี้ สวัสดีครับ
เทปูนซื่อๆ บ่เฮ็ดหยังบ่ทันได้
เทตะปูนกันแล้ว มื้ออื่นจั่งว่ากัน
มื้ออื่นปู
โอ้ มันสิแล้วไวๆ ตัวนี่เนาะ กระเบื้องปูฮอดพุ่นบ่
นี่เด้ นี่นะ แนวเหล็กอะนะ
โอ้ แนวเหล็กเลย
ไปไป
ปูตามแนวเหล็กเลยครับ อากาศก็ร้อนแหน่จักหน่อยครับพี่น้องครับ เที่ยงกว่าๆ แล้วพี่น้อง ไป ตามมาครับ มาเบิ่งอยู่โดมจักหน่อยครับนะครับ ประเทศจังได๋ครับอยู่โดมครับ ความเคลื่อนไหวอยู่โดมสักหน่อยเนี่ย คือได้ยินข่าวว่าสิเฮ็ดฉากเฮ็ดหยังหลังคาเพิ่มหยังครับ โอ้ย หัวเลือดมองๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายครับ ไปแซ่บไปเลย ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ข้าวเช้า
โอ้ เที่ยงอะไรนี่ <laughs> บ่ไปหาปลาบ่เนี่ย
ไปใส่เบ็ดหมดแล้ว
โอ้ ไปนำแน่ ไปนำแน่ โอ้ย อากาศนั้นก็ฮ้อนกระดอกกระเดียเลย ประมาณนี้สิบ่ต่ำกว่า 35 องศาเด้อครับเนี่ย โอ้ โอ้ แสดงว่ากำลังสิเริ่มแล้วนี่ครับ ตั้งนั่งร้านแล้วครับนะครับ นั่งร้านประมาณหกชั้นเด้อ เพิ่นสิฮอดนะครับ รถคันนี้กับแบตเตอรี่เสื่อมแล้วครับ เอาไปชาร์จมากครับ เอามาสตาร์ทกับบ่ติดครับ เมื่อวานก็จะลากออกครับ โอ้ คือสิเป็นตาหนักแท้เนาะบาดนี้ เหล็กไงครับพี่น้อง โปรดติดตามตอนการเชื่อมต่อไปครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้องครับ โอ้ เหล็กยังใหญ่บัดนี้ จักหม่องใดมันเด้อพี่น้องครับ โอ้ เพิ่นประกอบเรียบร้อยแล้วตัวนี้ครับเนี่ย ใช้เวลาประกอบหลายมื้อเติบเพื่อจะได้ส่ำนี้ครับ บัดนี้ก็สิก่อทางลาดขึ้นแล้วก็เชื่อมใส่ออกใช้นะครับ โอ้ โอ้ นายช่างก็ยังวัยรุ่นอยู่ตัวนี่ครับเนี่ย ถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิป ทีมงานโคราคา จักคนครับมามื้อนี้ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกคนบ่ครับ โอ้ เอาอันเหล็กหนักๆ กันสิยกขึ้นจังได๋นี่ครับนี่
ใส่คนนี่ละ คอยขึ้นเอา
บ่ได้ใส่รถบ่ เอาคนนี่บ่ โอ้
ใส่เคียนดอกที่
<laughs> พี่น้องครับ เบิ่งเหล็กก็ไม่ธรรมดาเลย หกคนเด้อเฮ็ดนี่ โปรดติดตามตอนต่อไปว่าสิยกจังได๋เด้อพี่น้องเด้อ หกคนซั่น มาแล้ว มาแล้ว หกคนครับ บรรยากาศรอบโดมตอนเที่ยงครับพี่น้อง บ่แม่นตอนเช้าเด้อ ตอนเที่ยงครับ โอ้ อันนี้ก็ยังหกคือเก่าอยู่ครับนี่ สงสัยสิทาลุงตู่คือเก่าละมาเฮ็ดครับนี่ เคยอยู่จังไดก็อยู่จังซั่นครับ <laughs> โอ้ สวัสดีครับปะโกครับ
สวัสดีครับ โอ้ย โดนเราบ่ได้พ้อกันครับ
เฮ็ดจังได๋ก่อนนี่ มาจังได๋ก่อนนี่ครับ
โอ้ย หัวหน้าเพิ่นว่าให้มาเบิ่งเวทีให้แหน่เพิ่นว่า
เบิ่งมา
เบิ่งแล้ว
ฮะ เบิ่งมาเฮ็ดหยังเวที
เพิ่นสิมา
ม้างเวที
ม้างเวที
ม้างเฮ็ดหยังบัด
ม้างเห็นพื้น
ม้างเก็บรถขึ้นรถพี่ตู่
ฮะ
เพิ่นจะเรียนพื้นมัน
บ่เข้าใจความหมาย คือว่าอันคุ้มมันสตูดิโอทั้งพุ่น คือว่าเปิดอย่างอลังการ
แม่นครับ ใครอยู่ครับ
บ่ ของผู้ใดเนี่ย ของช่างไพเลยบ่
ช่างไพรวมกับนายห้างครับ
โอ้ อลังการงานสร้าง ผู้ใดไปเปิดซิงไง
หัวหน้าไม้ไทยเปิดซิงให้
โอ้ คนหลายบ่ครับ
ยังยอดบ่ได้หรอกครับ
โอ้ย มันได้ยินข่าวว่าเปิดตรงกับสาวน้อยเพิ่นบ่
โอ้ มันหลายหม่องครับ
หือ
หลายหม่อง
บ่
มื้อนั้นหลายหม่องเด้ ชนหลายหม่อง
โอ้ เขาก็เลยเลือกหม่องเบิ่งเนาะ
แต่ว่ายอดฟอลโล่ครับ ยอดฟอลโล่ ตอนไล่มือเรียกแขกกันมือแรกนะซ่อม
อืม
คนเขาเบิ่ง70,000เนาะ
โอ้70,000บ่น่ะ
คนเขาเบิ่ง70,000
ป๋า
ก็ว่าพวกใครบัตรคนได้900กว่า
ป๋าบ่แม่นธรรมดาได้ไลฟ์สดน่ะ
ไล่สดกลุ่มเปิดซื่อๆเพราะกลุ่มปิดมันหาย
ป๋า ครับ
มันหายเนาะ
เอาอัน
ธรรมดาว่า
มันเป็นของอันจังไดเป็นให้คนไปเช่าเฮ็ดจั่งซี้บ่หรือจั่งใดครับหรือว่าจั่งใด
เฮ็ดคือกันเนี่ยนะครับ คือกันอันนั้นเฮ็ดให้เศร้า
อันหม้องที่ว่าช่างไพเฮ็ดน่ะ
ครับเฮ็ดให้เศร้า
แพงอยู่บ่ครับ งานเท่าใด
นี่ก็ว่ากันได้อยู่นี่แหละครับ
มันบ่เป็นราคากลางบ่ครับ
เบิ่งตามยอดครับ
โอ้
เบิ่งตามยอดของลูกค้า
เออ
ตามยอดลูกค้ายังต่ำเขาก็ต้องยอมรับสภาพของลูกค้า
ครับ
เพื่อต้องการสร้างลูกค้านะครับเพราะลูกค้า
ส่ำนี้บ่ครับนี่ส่ำนี้บ่ประมาณส่ำนี้บ่หรือใหญ่กว่านี้
ก็ ตอนเฮ็ดดีมันตอนเฮ็ดบ่ทันได้ส่ำนี้เพราะว่าอันนั้นอยู่ประมาณบ่ทอกันว่า12 10 เมตรครับ
โอ
งานเป็น10 เมตรพื้นปูน
้ อลังการงานสร้างพี่น้อง
นี่กำลังสิว่าไปเอาวิธีนี่ล่ะ
อืม
วิธีที่เฮ็ดหมอลำมูลซีซั่น
โอ
เฮ็ดซีซั่น้ เฮ็ดขึ้น
มากับไผเลยครับมากับไผเลยเนี่ย
มากับหัวหน้าใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
หัวหน้าสุกบ่
หัวหน้าสุข
โอ
หัวห้น้าสุขว่าเพิ่นสิออกรถแอร์ให้สาวน้อยเธอเห็นได้ไล่เท่าละล้านเท่าละล้านเลยเนาะ
เออ <laughs> สบายดีอยู่นะครับเนาะสบายดีอยู่เนาะครับเนาะ
ซื้อรถแอร์ไว้แล้วอันนี้ว่าสิ สบายอยู่ดีสบายครับ
เอาขอบคุณหลายครับป๋ากูครับครับผมมาเบิ่งกันหัวหน้าสุกกันจังไงเอ้าพ่อใหญ่ยังก่อนดิพ่อใหญ่ยังก่อนลืมซื้อแล้วพ่อใหญ่ยังฮะแล้วพ่อใหญ่เพชรโอ้คือจอยหุ่นดีแต่ว่าไปได้อันเสียงดีบ่ดิเสียงดีบ่เนี่ย
ครับ 200,000
ขึ้นไปร้องเพลงให้ไม้ไทยอันซ่อมให้ได้การนั่นนี่พี่น้องใหญ่มาได้รอได้นี่ครับลูกไส้สร้างสุข
มันก็เดินไกลนั่นดอก
สวัสดีครับปาอำนาจครับ สวัสดีครับพี่สมัยครับผมหัวหน้าสุขหัวหน้าสุขสวัสดีครับขอกันแน่ครับขอกันแน่
อ๋อ อันนี้ช่องไหนครับช่องไหนนี่ช่องไหนนี่
ขอกันแน่ ฮะ ซ่องกัน <laughs>
ช่องต้องรายงานช่องกัน
ลุงตู่สกลคนวัคขมิ้น้
โอ ช่องลุงตูนป่ะ
แสดงว่าออกหลายช่องนี่ฮะคักแห้งนะเนาะ
โอ้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสั่งผมสั่งสุขครับ
ครับผม เป็นไรหวยยังถือคือเก่าบ่หวยอ่ะ
โอ้ยให้บอกต่อหลวงพ่อมาบอกครับว่าหัน 83
ปาอำนาจว่าสิสายขาย30,000นะคันนี้
ฮะ
คันไหนปลาคันนี้บ่
โอ้ตะยางกับว่าอะไรอยู่เขาเปลี่ยนมาใหม่ครับ
<laughs> คนละคัน
ตะยางหนากับว่าอะไรอยู่30,000
คนละคันหรือคันไหนคันนี้หรือคนละคันบ่
ท่านนี้บ่ขายครับอนุรักษ์รถรีสอร์ท
ฮะ คันไหน บ่แม่นคันนี้บ่
ฮะ
บ่ คันนี้บ่ขาย
บ่
โอ้ย คันนี้รถนอนครับ รถนอนพิเศษ
เออ
เพิ่นมีจิตประสงค์สิขายรถคันนั้นแม่หาคนมาซื้อนะครับ
อ๋อ ต้องรับนโยบายจากเจ้าของรถก่อนจังสิหามาซื้อให้ได้
บ่แม่น บ่ผมได้ยินวงในว่าเพราะว่าเพิ่นอยากขายอย่างนี้
โอ้อยากขายบ่ เว้าเล่นที่เว้าอีหลี
เอาไปประเมิน
คันเว้าเรื่องขายนี่
ให้ประเมินราคามา
ถนัด
ง่ายคักว่าขายข้าวปุ้น
น้องไปใส่น้องนะเพชรน้องไปใส่ก่อนบัก
กรุงเทพ
เพราะยังก่อนน้อยๆบักยังก่อนเออ มันไปใส่เลยดิ
โอ้ยจะไปว่าอันนั้น
อยู่บ้าน
ไอ
ถามคุณนายมันก่อนคุณนายมันสิขายบ่
โอ้
อาจารย์สุกอาจารย์สุก
เพิ่นว่าของตายเด้อนั่น
อาจารย์สุกอาจารย์สุกไอ้เพิ่นสิให้เฮ็ดหยังนะผมพิมพ์ไปบอกเพิ่นเฮ็ดสลิงบ่สลิง
ก็ยังบ่รู้ว่านะรับนโยบายมาว่าสิให้อ้ายเราเฮ็ดหยัง
เออ
อืม หรือจังใด
อันนี้จะมาเอารถออกบ่จังได
กะหนึ่งเพิ่นว่าให้มารถออก
เออเออเออแม่นซะ
บาดนี้คันมาแล้ว บาดที่เจ๊กาสร้างเขาเจ้าเฮ็ดไอ้ เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดที่ต่อเติม
ปีกปีกปีก ครับ
ต่อเติมเนาะแต่ว่าหลังคาเฮายื่นไปกันสาดกันหยัง
ครับ ครับ
บาดนี้พอมาเบิ่งแล้วมันบ่ได้เกะกะดอกมันก็เขาเจ้าเฮ็ดได้อยู่
บ่ได้เกี่ยวกับตั้งนางลาดเป็นบ่
ว่าบ่ได้เกี่ยวกัน ตั้งข้างล่างกับตั้งข้างข้างได้อยู่บ่ได้เกี่ยวกัน
อืม
บาดนี้คือคันเอาออกปุ๊บมันเป็นรีสอร์ทนักดนตรี
เออ
<laughs> อาจารย์นักดนตรีคันเอาออกมันก็บ่มีหม่องนอน
ว่าที่แรกนึกว่าจะเขาตั้งนางร้านน่ะขึ้นนะบ่ได้เกี่ยวกันเนาะ
ตั้งข้างนอกได้เฮ็ดนั่นน่ะเพิ่นตั้งข้างนอกจังซั่น
เออ
ครับการทำงานครับเพราะว่าข้างในเราบ่ได้เฮ็ดหยัง
เพราะว่าข้างนอกมันเป็นพื้นดินน่ะนะ
เออครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขามีใส่จักมงจักเบียดไปกะ
ก็บ่เป็นหยังเนาะเอา คันว่าบ่เป็นหยังก็โอเคแหละครับครับผม
ได้ ตั้งจักมงจักเบียดไป
ครับ
รถผมมันรถที่จะตายแล้วครับผม
เฮ็ดงานหยังซุมื้อนี้ครับ
ซุมื้อนี้ก็รับเฮ็ด หลายๆอย่างครับพี่น้องเกี่ยวกับงานเหล็ก
อืม
เป็นโดมเป็นหยังหมู่นี่ล่ะ
รายได้ดีอยู่เนาะครับเนาะ
ก็เฮ็ด ครับรายได้ก็พอได้เลี้ยง้ชีพครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็โควิดเนาะ
โอ ลุงตู่ตายงานอยู่บ่มีงานเฮ็ด
ก็พอได้อยู่กินรับใช้หลวงพ่อแหน่ก็พอได้
รายได้บ่ได้ เออ
เป็นสังกะรีนะหากินนำวัด
คือรอกว่าเก่าเลยซุมื้อนี้
ฮะ
ไปเสริมหยังมามันคือรอกว่าเก่าคือหนุ่มกว่าเก่า
เอ้าก็หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะกินบ่ค่อยกินปลาแดกปานใดนะ
บ่ กินเด็กบ่ให้กินผู้เฒ่าหรือกินเด็กน้อย
กินเหล็กกินขังว่าซั่นนะ
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณสุนัขสุขหลายครับ
ครับสวัสดีครับเว้าเล่นเว้าหัวพี่น้อง
ครับผม เวลามันสิได้แล้วครับพี่น้องนะครับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็รอเวลาครับซ้อมอย่างเดียวครับนอนอย่างเดียวครับผ่อนร่างกายไว้ก่อนครับพี่น้อง
หากินไปโควิดเนาะ
มื้อแรกจังตั้งกัน
ครับไปแต่หมอลำจักสิยามใดเหรอ
อันยังก็ฮะ วงยังก็สนทนาใหม่เนาะ <laughs> อ้าว โอ้โตโตโต
ขึ้นไปเบิ่งได้เด้อนี่บ่ได้
ผู้สาวทางไหนนี่โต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 นายเอกหมอลำทางไหนนะครับพี่น้องนี่ <laughs> โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องมาสวัสดีก่อนนะครับเด้อ เบื้องแล้วเบื้องแรกให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปอย่าลืมนะครับวันที่12เนี่ยซื้อบัตรจองตั๋วคือเก่าครับราคา139บาทนะครับเด้อ0619393915ครับ อุดหนุนเป็นกำลังใจและเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยอีกต่อไปเลยพี่น้องเด้ออ้าวโอเคครับเจอกันคลิปหน้าร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเลยพี่น้องสวัสดีครับ